ฮาบีบอุมัรได้กล่าวไว้ว่างี้ เขาบอกว่าให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนะ ใช้โอกาสในเดือนร่อบีอุ้ลเอาวั้ลนี้นะครับ ด้วยการตั้งจิตนะมุ่งมั่นอย่างแท้จริงเนียดให้ดี ว่าปีนี้ นะปีนี้ เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปีนี้แหละเราเอาละเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะ ฉันจะเดินตามรอยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราตั้งใจที่จะปรับปรุงในด้านอะไร จรรยามารยาท อัคลากของเรา นะให้มัน เจริญรอยตามท่านนบีอันไหนที่มันไม่ดีเราก็ นะเขาเรียกว่าอะไรทิ้งมันไปเสีย อันไหนที่รอซูลบอกเราเราก็พยายามจะนำสิ่งนั้นมาประพฤติปฏิบัติใช้เพราะบางทีแล้วนะพี่น้องเรียนเยอะๆแต่ไม่ได้ทำ ประโยชน์มันก็ไม่เกิด ประโยชน์มันก็ไม่เกิด นะครับอะไรอีกเอาให้เราตั้งใจว่าจะปรับปรุงหัวใจของเราจะขัดเกลาไอ้คุณลักษณะที่มันไม่ค่อยดีในตัวของเราเอาให้มันสะอาดเลยให้มันขาว ก็แปลว่าอะไรไม่ดีเราก็จะทิ้งไป นะพยายาม แล้วก็ให้รักษาดูแลอวัยวะของเราเนี่ยไม่ให้กระทำมะซียัต ปรับปรุงอิบาดะห์ของเรา ละหมาดของเราเนี่ยละหมาดมา40 50 60 70 ปีแล้วแต่ละคนแต่ละคน มันพัฒนามั่งหรือเปล่านะ หรือว่ามันเหมือนเดิมเลยตั้งแต่เรียนฟัรดุอีนจบสมัยเล็กๆตอนนี้ก็ได้เท่านั้นเอามันไม่เพิ่มเติมเลยเหรอ เราก็ต้องมานั่งทบทวนและดูอาต้นนั้นเราเพิ่มมั่งไปยังเอาตอนรุกัวมีดูอามากกว่านี้เราเคยใส่มั่งเปล่าเราเคยท่องเพิ่มมั่งเปล่า นะความคูชัวที่มีในละหมาดเราได้จัดการมั่งไหม นะความคูชัวที่มีในละหมาดเราได้ มีเพิ่มเติมหรือว่ามันไม่มีเลยละหมาดไปงั้นๆนะเหมือน เวลาฉันถามนักเรียนทำไมเร็วจังเลยลูกอ๋อครูผมเซียนละละหมาดจนเซียนละอันแน่ คือมันไม่ใช่อย่างนั้นว่าทำเยอะทำบ่อยปั๊บเซียนเลยเร็วไม่ใช่ยิ่งละหมาดยิ่งต้องมีความขุชัวตะวาดุนะนอบน้อมอยู่ในละหมาด เอาเรานึกอะไรอีกเราตั้งใจที่เราจะนะเปลี่ยนแปลงทางด้านมารยาทของเราในการวางตัวของเราที่อยู่ร่วมกับผู้อื่น นะที่อยู่ร่วมกับผู้อื่น ก็คือจะพัฒนาให้มันดีขึ้น ปรับเปลี่ยนอะไรอีกครับคนในครอบครัวของเราการตัรบียะห์ลูกเมียของเรา นะให้มันตามแบบฉบับซุนนะห์นบีรอซูลุลลอฮ์ทำอย่างไรในบ้านเอาเราศึกษาเพราะเดือนนี้เราก็มี หรือมีใช่ไหมล่ะโครงการของมัสยิดเรานี่แหละโครงการเดือนรอบีอุลเอาวัลของเรา มหาบุรุษชายที่ยิ่งรู้จักก็ยิ่งรักลองไปศึกษาดูพี่น้องเปิดฟังได้ตอนมักริบ ศึกษาดูแล้วเราจะมีความรักต่อรอซูลมากขึ้นเราจะได้ทำตามถูกคราวนี้เราบอกเรารู้กันตลอดแหละว่าจงรักให้รักนบีให้รักนบีให้ทำตามแต่ถ้าไม่เรียนรู้ว่านบีทำยังไงแล้วเราจะตามอีท่าไหน มันก็ตามไม่ถูก นะมันก็ตามไม่ถูก ฉะนั้นนะครับเดือนนี้เป็นเดือนที่เราสมควรอย่างยิ่งที่จะมาขัดเกลาตัวของเราเอง